การเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลายๆสถาบันวิจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจเนี่ยเขามองอย่างไร ปรากฏว่าการฟื้นตัวยังคงเติบโตได้ต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สาเหตุสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นก็ไปกดดันอุปสงค์นะคะ ความต้องการซื้อความต้องการใช้สินค้าต่างๆในประเทศนะคะ ส่งผลไปจนกระทั่งถึงการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ต้นทุนในการผลิตด้วยค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์ค่ะรายงานนะคะว่าเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสำนักงบประมาณของอังกฤษปรับลดคาดการณ์การขยายตัวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงมานะคะอยู่ที่ระดับร้อยละ สามจุดแปด จากเดิมร้อยละ หก ค่ะที่คาดการไว้เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคาดว่าเงินเฟ้อจะแตะระดับสูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะคะที่ร้อยละ แปดจุดเจ็ด ในปีนี้เลยค่ะเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะคะจากราคาพลังงานและสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้น บางส่วนเชื่อมโยงกับสงครามในยูเครนค่ะรวมถึงปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะมาตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ต้นทุนการผลิตของภาคอุตสาหกรรมทั่วโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้น ด้านของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะได้ปรับคาดการณ์เศรษฐกิจโลกปีนี้ลดลงเช่นกันค่ะเหลือเพียงร้อยละ สี่จุดสี่ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคาดการณ์ครั้งก่อนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นตัวเลขอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดเก้า ค่ะ จากปัญหาการแพร่ระบาดของโอมิครอน เงินเฟ้อก็สูง แล้วก็มีปัญหาเรื่องของห่วงโซ่อุปทานด้วยค่ะ ส่วนเศรษฐกิจสหรัฐนะคะคาดว่าจะเติบโตที่ร้อยละ สี่ ลดลงจากเดิมเช่นกันที่ร้อยละ ห้าจุดสอง ในปีนี้หลังจากเฟดถอนสภาพคล่องออกจากตลาดนะคะแล้วยังมีปัจจัยเรื่องของจีน คาดการณ์ว่าจะขยายตัวเพียงร้อยละ สี่จุดแปด ลดลงจากเดิมที่ร้อยละ ห้าจุดหก ค่ะ เนื่องจากนโยบายกำจัดโรคโควิด สิบเก้า ให้เป็นศูนย์หรือ Zero COVID นะคะรวมถึงวิกฤตในภาคอสังหาริมทรัพย์นอกเหนือจากนี้นะคะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยค่ะในปีนี้จะขยายตัวที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ลดลงจากเดิมร้อยละ สี่จุดห้า ค่ะก่อนจะฟื้นตัวที่ร้อยละ สี่จุดเจ็ด ในปีหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสด คลิปวิดีโอ และอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ